สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้ เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพร ต้นไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง นี่ก็คือพืชสมุนไพรที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ ต้นกระทุ่มโคกไหมพี่น้อง เป็นหยังเพิ่นจึงเอิ้นกระทุ่มโคก เพราะว่าหมอยาฮากไม้ บ้านหมอยาฮากไม้เพิ่นเอิ้น <coughs> พืชชนิดนี้ว่าต้นกระทุ่มโคก ซึ่งที่มีลักษณะคล้ายๆ กัน เป็นพืชตระกูลเดียวกัน แต่ว่าอยู่แยกเป็นขนาดใหญ่ขนาดน้อยไหมพี่น้อง ต้นกระทุ่มนาก็อีกแบบหนึ่ง กระทุ่มนานี่สิเกิดอยู่ตามที่ลุ่ม แล้วก็ใบสิน้อยกว่าพี่น้อง กระทุ่มโคกนี่สิเกิดอยู่ที่ดอนนะครับ สิบ่ไปเกิดอยู่ในที่ป่าทาม ป่าใกล้น้ำ หรือที่น้ำท่วมถึงนะครับ สิเกิดอยู่ที่โคกอย่างเดียว ที่สูง เว้าเป็นภาษาภาคกลางเกิดในที่ดอนหรือที่สูง กระทุ่มนานี่จะเกิดอยู่ในที่ลุ่ม ที่ป่าทาม ที่น้ำท่วมถึง เป็นไงพี่น้องนะครับ ลางหม่องเพิ่นก็เอิ้นกระทุ่มเลือดนะครับ ลาวอาจสิมีชื่อตามท้องถิ่นต่างๆ หลายชื่อ แต่ว่าหมอยาฮากไม้ไปหาบ่พ้อ เพราะว่าเกิดอยู่เป็นพืชเฉพาะหม่อง เฉพาะถิ่นนะครับ ลักษณะเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่พี่น้อง นี่ต้นน้อยลาวซื่อๆ นะครับ เปลือกต้นสีนี่พี่น้อง เปลือกต้นสีเทา สีน้ำตาลอมเทา แล้วก็มีกระทะ แล้วก็มีสะเก็ด มีกระทะนะครับพี่น้อง นี่เปลือกต้นของลาว เป็นแผ่นบางๆ นี่นะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ลักษณะใบพี่น้อง ลักษณะใบก็เป็นพืชใบเดี่ยว ออกตรงข้ามออกคู่ หนึ่ง สอง นี่นะครับ มีขนาดใหญ่กว่ากระทุ่มนาพี่น้อง ใหญ่กว่ากันหลายเท่า เดี๋ยวหมอยาฮากไม้สิเอากระทุ่มนามาให้เบิ่ง นี่กระทุ่มนาพี่น้อง ใหญ่กว่ากันหลายเติบอยู่เด้นะครับ ลักษณะยอดของลาวก็สิออกสีแดงคือกัน นี่ตัวนี้สีแดง แต่ว่าแมงจ่อใบแล้ว เป็นยอดสีแดง เป็นไม้ป่าพี่น้อง กระทุ่มนาก็เกิดดอกสีแดง เอ้ย ยอดสีแดง ลักษณะดอกนะครับ ออกดอกเป็นช่อพี่น้อง จะขึ้นรูปดอกให้พี่น้องเบิ่ง ดอกของลาวคล้ายๆ กับเชื้อโควิด เชื้อโคโรนา 2019 ไหมพี่น้อง ลักษณะคล้ายๆ กัน ดอกของลาวน่ากลัวอยู่ แล้วก็ผลของลาวก็เป็น เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปเบิ่งพี่น้อง คล้ายๆ ดอกนั่นล่ะ ผลก็ได้ ดอกออกสีเหลืองนะครับ สรรพคุณทางยาของลาวดีก็ที่อยากนำเสนอต่อพี่ต่อน้องนะครับ กระทุ่มโคกหรือกระทุ่มเลือดนี่ แก้ท้องร่วงท้องเสียนี่ชะงัดนักแลนะครับ ท้องร่วงท้องเสีย บิดมูกเลือด ถ่ายเป็นอุจจาระเป็นเลือดจังซี้นะพี่น้อง ระบบทางเดินอาหารและทางเดินอุจจาระนี่พิการหรือมีปัญหา ตัวนี้หมดเท่านั้น ช่วยได้ชะงัดนักแล คือเพิ่นว่านะ <laughs> นะครับพี่น้อง นี่คือกระทุ่มเลือด หรือกระทุ่มโคก ส่วนที่นำไปใช้ประโยชน์นะพี่น้อง เปลือกต้น ใส่เปลือกต้นถากเอา แต่ว่ารสชาติของลาวพี่น้องคือใบกระท่อมนะ เพราะว่าลาวเป็นพืชอยู่ในตระกูลเดียวกันกับกระทุ่มนานะครับ รสนี่เดียวกันเลยกับกระทุ่มนานี่ รสออกขมเหมือนใบกระท่อม แล้วก็ใช้แทนใบกระท่อมได้ ถ้าใบกระท่อมมีฤทธิ์ 100 เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้สิประมาณ 70 พี่น้อง เทิงกระทุ่มนากระทุ่มโคก รสชาติขม สามารถใช้แทนกันได้ ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทคือกันพี่น้อง แต่ว่าหลักการในการใช้พี่น้องต้องเข้าใจนำว่า รสชาติของลาวนี่สิขมฝาด ขมฝาดแรง ใช้หลายก็เฮ็ดให้พี่น้องท้องผูกนะ เฮ็ดให้คึกแฮงเกินไป เว้าง่ายๆ <laughs> คึกเกินไปนะ อาจจะทำงานน่ะ 8 ชั่วโมง ปกติมนุษย์แล้ว มนุษย์ทำงานนี่ 18 ชั่วโมงพักนะพี่น้อง พี่น้องอาจจะทำงานถึง 12 ชั่วโมง เพราะว่าฤทธิ์ของลาวคึก เป็นหยังหมอยาฮากไม้จั่งเว้าเกินเสีย เพราะว่าลองแล้วพี่น้อง <laughs> ยำแล้วกลืนลงไปนี่ขมปาน <laughs> แล้วก็มีฤทธิ์ต่อระบบประสาท เฮ็ดให้เฮากระฉับกระเฉงขึ้นพี่น้องผม ครับ บอกให้พี่น้องฟังประมาณส่ำนี้นะครับ นี่คือสมุนไพรกระทุ่มเลือด หรือกระทุ่มโคกนะครับ สรรพคุณทางยาของลาวก็แก้ท้องร่วงท้องเสียนะครับ แก้บิดมูกเลือดจั่งซี้ ปรับสมดุลของทางเดินอาหาร ทางเดินอุจจาระนะครับ เกี่ยวกับระบบลำไส้จั่งซี้แหมพี่น้อง เฮ็ดให้ลำไส้ทำงานเป็นปกติ มีประสิทธิภาพครับ แล้วก็สามารถที่นำไปใช้ร่วมกันกับกระทุ่มนาหรือใบกระท่อมก็ได้คือกัน เพราะว่ารสเดียวกัน ฤทธิ์เดียวกัน ครับผมพี่น้องมักวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอกำลังแรงใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกันกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งนำ พี่น้องจั่งสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไป ครับผม คลิปนี้นะครับ อำลาไปจากพี่น้องด้วยภาพของกระทุ่มโคกหรือกระทุ่มเลือด หมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับผม